เคยรู้สึกแวบๆ ขึ้นมาไหมคะว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว หรือความสัมพันธ์บางอย่างมันจบไป ใครจะยังจำเราได้บ้าง ความกลัวว่าจะถูกลืมเนี่ย น่าจะเป็นความรู้สึกที่หลายคนเคยเจอนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นอีกนิดนะคะ เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจมาจากพอดแคสต์ชื่อในเงาใจตอนที่ 3 เขาตั้งชื่อตอนได้แบบโดนใจมาก ในวันที่เรากลัวการถูกลืมคำถามแรกเลยก็คือไอ้ความกลัวว่าจะถูกลืมนี่ จริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับความรักความผูกพันของเราบ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือ มองเผินๆมันก็ดูเป็นเรื่องน่ากลัวเนาะ ความรู้สึกด้านลบ แต่ว่าในพอดแคสต์ในเงาใจเนี่ยเขาชี้มุมที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าความกลัวนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะ แต่มันอาจจะเป็น สัญญาณว่าความสัมพันธ์นั้น หรือคนคนนั้นน่ะเคยมีความหมายกับเรามากๆจริง ๆ เหมือนที่เขาใช้คำพูดประมาณว่า มันคือสัญญาณว่าเราเคยรัก และยังผูกพันกับใครบางคนมากพอ ที่จะไม่อยากไม่มีค่าในความทรงจำของเขาอะครับ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วเออจริงด้วยค่ะมัน make sense นะ คือยิ่งเรารักมาก ผูกพันมาก เราก็ยิ่งไม่อยากให้ความรู้สึกดีๆ หรือตัวตนของเราในตอนนั้น มันหายไปเฉยๆ เหมือนเราอยากจะยังเป็นคนสำคัญในความทรงจำเขาอยู่เลยแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่เลย แล้วถ้ามองลึกลงไปในเชิงจิตวิทยานะครับ ความกลัวนี้มันอาจจะไปผูกกับความต้องการพื้นฐานมากๆของคนเราเลยก็ได้นะ คือความต้องการที่อยากจะรู้สึกว่าตัวเองมีความหมาย มีตัวตนอยู่จริงๆอะครับ การที่มีใครสักคนจำเราได้ มันเหมือน confirm ว่า เออ การมีอยู่ของเรา มันก็มีผลอะไรกับโลกบ้าง ไม่ใช่แค่กับตัวเราเอง
อืม เข้าใจเลยค่ะ แต่ว่านะ ในพอดแคสต์เขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขายังพาเราไปมองอีกมุมหนึ่งด้วย ซึ่งก็ท้าทายความคิดเราเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าการที่เราถูกลืมเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเราหมดคุณค่าเสมอไปนะ แต่อาจจะเป็นแค่สัญญาณว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปตามธรรมชาติของมัน แม้ว่าทางนั้นจะไม่มีเราแล้วก็ตาม
ใช่ครับ ถูกต้องเลย เขามีอ้างอิงถึงแนวคิดที่คล้ายๆ ปรัชญาเซนด้วยนะครับ ประโยคนั้นที่ว่าฮวาล่อสุยหลิวอูฉิง ซินเหยียนอีราน ถ้าแปลความหมายง่ายๆก็คือ ดอกไม้ร่วง น้ำไหลไป มันเป็นไปตามธรรมชาติ ใจคนเราก็เหมือนกัน มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา คือบทบาทของเราในชีวิตคนอื่น มันก็มีวันหมดอายุ มีจุดสิ้นสุดของมัน ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีพอ หรือความสัมพันธ์นั้นมันไม่ดีนะครับ แต่มันคือธรรมชาติจริง ๆ
โห ฟังแล้วก็เข้าใจได้นะคะ แต่มันก็แอบทำใจยากเหมือนกันเนาะ การยอมรับว่าวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นแค่เงาจางๆ ในความทรงจำใครบางคน หรืออาจจะไม่ถูกนึกถึงเลย มันก็ขัดขัดกับความรู้สึกที่อยากเชื่อมโยง อยากผูกพัน ที่มันก็เป็นธรรมชาติของเราเหมือนกัน
จริงครับ เป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังใจเหมือนกันนะ ในการทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับมัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับที่ในเงาใจเขาพาเรากลับมาสำรวจใจตัวเอง มีคำถามที่เขาโยนมาให้คิดนี่ ผมว่ามันจี้ใจมากเลยนะ เช่น ฉันกลัวการถูกลืม เพราะฉันไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองหรือเปล่า หรือคำถามที่ว่าถ้าคนที่ฉันรักไม่คิดถึงฉันอีกต่อไป ฉันจะยังรักตัวเองได้ไหม โหแรงเหมือนกันนะคำถามนี้
ใช่ค่ะ แรงจริง เหมือนเป็นกระจกเลย มันทำให้เราต้องกลับมามองข้างในตัวเองจริง ๆ ว่า ตกลงแล้วไอ้ที่เรากลัวๆกันเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ มาจากความคาดหวังที่เรามีต่อคนอื่น หรือว่ามาจากความรู้สึกไม่มั่นคงในคุณค่าของเราเองกันแน่
ใช่ครับ และนั่นก็นำไปสู่ข้อสรุปหรืออาจจะเรียกว่าเป็นทางออกที่พอดแคสต์เขาเสนอไว้นะครับ ซึ่งผมว่ามันน่าสนใจมากนะ เขาบอกว่าบางทีวิธีรับมือกับความกลัวนี้ อาจจะไม่ใช่การพยายามตะโกนให้ดังขึ้น หรือทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้คนอื่นลืม แต่เป็นการเปลี่ยนโฟกัสเลย หันกลับมาจดจำตัวเองแทน
จดจำตัวเอง หมายถึงยังไงคะ พอจะขยายความได้ไหม
หมายถึงการกลับมาระลึกถึงคุณค่าที่เรามีในตัวเองนะครับ ระลึกถึงความรัก ความรู้สึกดีๆ ที่เราเคยให้ไป หรือเคยได้รับมา ไม่ว่าวันนี้คนอื่นจะยังจำมาได้หรือเปล่าก็ตามนะครับ คือแก่นสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเองนี่แหละ ที่ไม่ลืมตัวตน ไม่ลืมความรู้สึกเหล่านั้น อย่างที่เขาพูดไว้ดีมากเลยครับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าใครยังคิดถึงคุณ แต่คือคุณยังไม่เคยหายไปจากหัวใจของตัวเองเลย
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างความมั่นคงจากข้างในตัวเอง ให้ค่ากับการเดินทางของเรา ให้ค่ากับความรักที่เราเคยสัมผัส โดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมายืนยันผ่านความทรงจำของเขา เป็นมุมมองที่ให้พลังใจดีเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเรายังจำได้ว่าเราเคยรักใครสักคนอย่างแท้จริง เคยมีโมเมนต์ดีๆเกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ การมีอยู่ของเราความรู้สึกเหล่านั้น มันก็มีความหมายในตัวมันเองแล้ว มันไม่ได้สูญเปล่าไปไหนเลย อย่างที่เขาทิ้งท้ายไว้ว่า และตราบใดที่คุณยังจำได้ว่า คุณเคยรักอย่างแท้จริง คุณจะไม่มีวันหายไปจากโลกนี้อย่างเปล่าประโยชน์
ค่ะทำให้เห็นเลยว่าแก่นจริง ๆ ของชีวิตหรือความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมีคนจำเราได้ตลอดไปก็ได้เนอะ
ใช่ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจ ที่เราอาจจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อได้นะครับว่า ถ้าเป้าหมายสูงสุดมันไม่ใช่การไม่ถูกลืมโดยคนอื่นจริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรคือแก่นสารหรือสิ่งที่เราควรจะยึดถือจริง ๆ ในการใช้ชีวิต ในการสร้างความสัมพันธ์ล่ะครับ แล้วการที่เราสามารถจดจำตัวเอง เห็นคุณค่าจากข้างในได้เนี่ย มันสำคัญกว่า หรือมันต่างจากการถูกจดจำโดยคนอื่นยังไงบ้าง
เป็นคำถามชวนคิดที่ดี มาก ๆ เลยค่ะ ให้แต่ละคนนำกลับไปตกตะกอนกับตัวเองต่อได้เลย สำหรับการคุยกันเจาะลึกเนื้อหาจากในเงาใจวันนี้ ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่ามุมมองที่เราคุยกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจความรู้สึกซับซ้อนอย่างความกลัวการถูกลืมได้ไม่มากก็น้อยค่ะ